ครับสวัสดีครับ สวัสดียังลูก
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็ว เอาปล่อยปืนฉีดน้ำก่อนสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวยๆเร็ว สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะครับ น้องภูมินะครับก็จะมารีวิวเป็ดยักษ์นะครับ นี่เลยเป็นเป็ดยักษ์นะครับ ที่เขาเอาไว้เล่นในสระน้ำนะครับ แต่วันนี้น้องภูมิจะไม่เล่นในสระน้ำนะครับ ให้แม่ออกจากกล่องให้นะ มาดูครับว่าเป็นยังไงครับตบมือให้แม่หน่อยอ่ะตบมือโอ้โห เอ้ยอยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว โอ้โห สุดยอด ตัวโคตรใหญ่เลยครับ นี่ชี้เอาที่เป่าลม โอ้โห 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 โอ้ยเป็ดมาแล้ว เป็ดมาแล้ว โอ้โห โคตรใหญ่เลยอะ โอ้ยพอปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เป็ดตัวโคตรใหญ่เลยครับน้องภูมิขึ้นไปอยู่บนเป็ดแล้วครับ โอ้โหเอ้ยนั่งดีนั่งดี <laughs> แม่ขึ้นไปด้วยเลย อ่ะน้องภูมิต้องนั่งลงก่อน โอ้เกาะเป็ดไว้น้องภูมิ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูโอ้ยน้องภูมิทำอะไรตรงนั้นครับ ทำอะไรตรงนี้ครับทำอะไรตรงนั้นไอ้จีจี ตอนนี้น้องภูมิก็อยู่บนเป็ดยักษ์แล้วนะครับ โอ้โหโยกใหญ่เลยกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง โอ้โหไปข้างนู้นนะครับไปดูข้างนู้นไปดูข้างนู้น ไปดูข้างนู้นไอ้เจ๊ ตอนนี้น้องภูมินอนสบายเลยครับโอ้โห ตอนนี้เขานอนสบายบนตัวเป็ดเลยครับ จะขึ้นเองครับ โอ้โห ขึ้นได้ด้วยตบมือให้น้องภูมินะครับ น้องภูมิเหลือตัวเล็กนิดเดียวเลยครับ โอ้โห นอนเอ้งไปเลย โอ้โห คลิปนี้น้องภูมิก็รีวิวเป็ดให้ดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห เก่งมากครับ ไป